อันหัวที่ติดตัว ไม่ชุดใหม่ดูเลยใส่เครื่องมา อ่าแล้วก็แตก แตก เปิด อืม เนี่ย ยังไง อ่าแล้วก็แตก แล้วก็ตาย เก่า เฮ้ย รถ นี่ไงผมผสมชานมปัตตี้ ชานมปัตตี้นี่เลย ผม มันใกล้หมดแล้วไงผมก็เลยเอาไปผสมกับเอากลายเป็นชานมปัตตี้เลย ที่ก็จะเรียกกันว่าชานม เรียกว่าชานมปัตตี้ความแต่ จะมาดู มันจริงน้องไก่ผมไม่ควรอะไร เลยดิตีมือผมก็ไก่ ไม่เห็นคนอื่นนะ โรงเรียน โรงเรียนปาทูอีโอเป็นผู้เล่นใหม่ บอกว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่โอ้ บอกเป็นผู้เล่นใหม่ธรรมดาเลย อ่ะเป็นไรอ่ะทุกคนจะวิ่งหนี เออเน็ตก็ดีนี่ แล้วเน็ตมันเป็นไรทุกคนดู อะไรอ่ะเน็ตว่างก่อน ค่าเน็ต ค่าเน็ต นั่น ไปครับผม มาเมื่อกี้ก็ตามหมดเลย แน่นอนตอนนี้ ไม่ได้ถามวนะได้ ได้ประมาณสามสิบวัน มันเจ็ดวัน โอ้ย ได้มาแล้ว การถาวรนะตอนนี้ก็ถาวร ยังเป็นตนอย่างผมนี่แม่ นี่ไม่ได้ของเขา ก็ผมว่า ได้ มัน โอเค เราก็เดินโอเค นี่ ป้าย โดโดแล้วอ่ะ ดูมึงหัด ไปโรงเรียนอ่ะ มาขอ ข้าวแบบ กูเพิ่งเลิกเล่นไปอ่ะ อะไรไม่รู้ปากเสีย ผู้ใหญ่มา แต่ผู้ใหญ่มาโรงเรียนไม่ไม่ต่อหน้าผู้ใหญ่เลยว่าเนี่ยเนี่ยไอ้กัน ไม่มีปัญญาไปไฟเลยเนี่ยดู ดิ ไม่เปลี่ยน เหรอ ยันหน้าให้ไม่มีไฟไก่ปะกัวปะกูน็อกนะ ล้ม ร้องไห้ นะมันท้าผมเองนะผมไม่เกี่ยวนะไอโยมันก็ไม่ได้ทำหายด้วยซ้ำ ได้ยินว่าไอกูมันอยากโดนลองของมันบอกไอ้ขอ ขอโดนกำลังนะ ครับว่าไอปี ไอโอนี่ก็จำ ไอโอนี่ ท้าน้อง โอ้ กูก็ร้องไห้ ไปเล่นก็อยู่ที่เที่ยวสาวนะ คือ พอขีดไม่ก็ไม่ได้ขีด ไม่อยากมุ่ง ผมไปให้อะไร ไอโซไม่ล่ามนะ ไม่ล่ามนะ มาอื้อหือ มาไหนนะ เข้าไปดู เขาจะอะไรไม่รู้นะ ใช่ได้นะ เรียกเขาไปแล้วกันนะ เอามาโกงกันร้อน แตก แตก นี่ เฮ้ยเฮ้ยผมยิงพี่สามไม่ตาย สาม เอาคืนพี่สามคืนมาก่อนเราเดินมา ปล่อยว่าก็มาดิครับ อะไร เฮ้ย เฮ้ย เน็ตเองไม่เอา ไม่ได้นะคะ เนี่ย อ่าแล้วก็โดนอ่อน เสียงไม่พูดกันมา ไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนตายเดี๋ยวพูดไม่ได้นะหรอก เอออะไรวะ ไม่ได้นะ อ่ายิงกันเองแบบนี้ ต้องเจอผมล้าหน่อยมัน วันนี้ ได้เกิดตอนนี้แม่ผมไปรับนะ แม่ผมไม่รู้ ว่าผมบ้านเดียว รับ บอกผมเป็นผู้ เนี่ยผม คิดดู ยังดาวผมก็ชอบ เอ้ยเรื่องผมมันเลย ไม่เอานะ ตายเลย ไอ้เนี่ย ดูนะเรียกเลยว่าเป็นที่ผม ที่จริงไอ้กูมันอายุเก้ามันคนไม่ผม อายุเยอะกว่ามันเว้ยทุกคนดู กูอายุเก้าคิดดู เหนื่อยใจ วิ่งไอ้ดูก็อายุเก้าผม อายุเก้าตอนนี้คือเก้าเต็มแล้วไง พี่หลาม พี่หลาม พี่หลามครับ พี่หลามกลัวครับพี่หลาม ไม่ โอ้โห เบอร์โนด ทำไมผมยิง เอดา แย่เลย ขอบคุณครับผม โอเคครับผมผมก็ ไปแล้วบ๊ายบาย น่าจะได้ลงช่องสู้กันห้าห้านะครับผม แต่ขอฝากถึงพี่เขาด้วยนะ ขอบคุณครับที่ให้ผมเข้าแคน เทปไม่ผมได้หนึ่งคะแนน หนึ่งต่อเจ็ดโอ้โห วันนี้ได้สองหัวไงแต่พี่เขาอนุโลมให้นี่ผมได้เข้าแคนแล้วนะครับผม ใครที่อยากเข้าก็ เข้าได้นะครับจะติดต่อคนหัวแคนกันนะ ไม่รู้นะว่าหัวแคนเขาจะให้ test ไหมถ้าหัวแคนให้ test โอเค น่า อะไรครับ เขาน่ะผมเป็นรู้รู้จักกับแม่เลยอะไรเขาก็เลยอนุโลมให้ไม่รู้จัก ไม่อนุโลมให้เข้าแคนนะผมแต่นี้ไม่ได้มาเองนะ จริงๆนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผม ไปดูกันนะว่าเป็นผลงานผมเท่าไหร่ ไม่เดี๋ยว นี้ก่อนนะ ตอนแรก เท่าไหร่วะ เออใช่แล้วใช่แล้วจบ เอออันนี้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 เป็น เป็น เป็น ไม่ปรับเป็นชื่อก็ไม่เป็นไร ไอดอนนี้ โวอะรีบอนอ่า เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงนะครับ สถานะผมเหมือนมาจากเลย โอเคครับผมขอเปิดหน้านาจา ไม่เลยนาจาผมนะ มาจาออกมาแล้ว อ่า ที่กัน นี่มีที่ใช้นะ ไม่มีที่ใช้ไหน ไม่มีเลย มีนะที่ชายเลย นะ เขาไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วเลย ไม่รู้นะว่าทำไมผมพูดแล้วน้ำตามันไหลบ่อย เหลือ นี่ นี่ก็ได้ชุดนี้มาแล้วนะ นี่ เพื่อนๆที่อยากไปชุดนี้ก็ติด เลยนะ เดี๋ยวมานะที่ ขอฝากคุณพี่เพิ่มด้วยนะครับว่า ไปไปลองสุ่มดูอันนี้ผมผมบอกเลยว่า น้องสุ่มได้นะผมเพราะว่า นี่อันนี้ไม่ใช่ด้วย สวยมาก สวยมากครับผม อืม อี ดับเบิลยู มาคล้ายๆกับปืนนี้แต่กิน กินมันเท่นะแต่ มันคล้ายกับไอ้ปืนนี้เดี๋ยวผมให้ดูเลย ขออนุญาตนะ นี่อันนี้มันคล้ายกับอันนี้มาก คล้ายมากมันคล้ายกับ กล้องพานท้ายนะ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะ นี่พานท้ายมันค่อนเหมือน กล้องมันน่าจะเริ่มเหมือนนะ นี่คือเหมือน ผมด้วยนะครับ มีติดตามผมให้ครบ หนึ่งร้อยนะ ถ้าหนึ่งร้อยเดี๋ยวผมจะ ดูคลังดีๆนะว่ามีอะไรบ้างนะ รีบผมนะ ที่ไปกดติดตามผมจะ ถึงนี้ก็ตีตูด แบมือมา นักเรียนแล้วก็ตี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  บอกเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  ห้าห้าห้า ใช้ ห้าปาก หอมอะไร หอมอะไรพี่รู้ปะ นี่อ้าปากทำไม นี่อันนี้ อันนี้ดู อันนี้เป็น ดูมันไม่ใช่เพื่อน ลืมบอกไปที ขอรีวิวขั้นอย่างนะ วันนี้ ไม่เลยขอใส่ไม่ได้เลย นะ นั่นนั่นนั่น นั่น ที่มากเลย ที่ คือนี้ที่บอกเลยนะ อีกอย่างใส่ต้องใช้ไปเลยนะถ้ามันจะรวย ผมไม่ใส่ต้องใช้ต่อเพราะว่า นี่ก่อนนะ เต็มคลิปที่หลังนะ โอเคสำหรับไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม รักคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับผม อย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย